เกมแรกที่น่าสนใจเห็นจะเป็น Angry Bird นะครับ เจ้านกยั่วขี้โมโหนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้เล่นบน iPad หรือว่า iPhone กันมาบ้างแล้วนะครับ คราวนี้มาใช้เมาส์กับ Google Plus ก็อาจจะติดๆขัดๆบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นเกมที่มีผู้ที่สนใจเล่นมากที่สุดใน Google Plus ครับเกมที่สองเป็นเกมแนววิทยาศาสตร์ที่ใช้ชื่อว่า H-World ซึ่งหลายคนต้องเคยได้เล่นกันมาบ้างแล้วนะครับบน Facebook เมื่อสัมผัสเกมนี้ก็ทราบได้ทันทีนะครับว่าเกมนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงกลางนะครับ สามารถที่จะข้ามไปเล่นกับพวกฝั่ง Facebook หรือว่าจะเล่นในฝั่ง Google ก็ได้นะครับเกมที่สามมีชื่อว่า Monster World เกมนี้ผู้เล่นเป็นปีศาจตัวน้อยที่จะดูแลสวนของตัวเองนะครับ ซึ่งก็จะต้องรดน้ำพรวนดินให้กับสวนมะนาว ซื้อขายสินค้าเพื่อตกแต่งที่ดิน วิธีการเล่นฟังดูแล้วคุ้นๆเหมือนกับเกมหนึ่งใน Facebook นะครับเกมสุดท้ายที่ดูแล้วน่าจะมีผู้เล่นเกมเยอะอีกเกมก็คือเกม Bejeweled สุดคลาสสิกในบรรดาเกม Casual นะครับ ซึ่งเกมนี้แท้ที่จริงแล้วมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง หรือว่า สิบ ปีที่ผ่านมา เกมนี้เป็นเกมที่อายุยืนแล้วก็มีผู้เล่นมากขึ้นต่อเนื่องนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าคราวนี้ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบหก เกมแรกของ Google Plus เลยทีเดียวครับใครที่มีบัญชีของ Google Plus แล้ววิธีการเข้าไปเล่นไม่ยากนะครับ เพียงแค่คลิกที่ไอคอนด้านบนขวาสุดก็จะเข้าไปในหน้าหลักของเกม เพื่อเลือกที่จะเล่นเกมได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าอย่าเล่นจนเพลินนะครับ อาจจะเสียเวลาเรียนหรือเวลาในการทำงานได้นะครับ ติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม นะครับ